ครับผมสวัสดียามเช้าๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับผมตกปลาสายหน้าดิน วันนี้ก็มาออกหมายเหมือนเดิมครับ หมายธรรมชาติหมายคลอง มากับทีมงานครับผมวันนี้ มาสองท่านครับ สาวๆครับผมอากาศดีครับผม เก็บภาพบรรยากาศเช้าๆมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะหมานไหมวันนี้ เบ็ดก็ คนละห้า คันครับวันนี้ ลงหน้าดินกัน ออกมาหมายตั้งแต่ตี 4ครับ เพิ่งลงไม้แรกครับนะ มาลุ้นด้วยกัน ว่าจะเป็นไงวันนี้ น้ำลงเยอะครับวันนี้ น้ำลงอย่างเยอะเลย ว่าจะมีตัวไหม ว่าจะมี big size ให้เราได้วัดเปล่าวันนี้ เสียงนกเสียงการ้อง ต้อนรับแสงอรุณครับผม โอเคครับ ติดตามดูครับนะ เสียงศักดิ์คนเดิมครับผม
แกสิแม่งลงที่กับเมื่ออาจารย์ เอา สมมติว่า
มาเลยครับนะ คันโก่งครับเมื่อกี้ มาลุ้นด้วยกันครับปลาเลย
อะไรติดต่อ
มันมีต้อดอกมีแต่หญ้าแค่นั้นแหละ ติดหญ้าไปแล้วครับ หญ้าเลาะฝั่ง ติดหญ้าข้างฝั่ง คันโก่งเลยครับเมื่อกี้ เสียดาย
เป็นหมดทุกคน เขาต้องขุนทางไม่โค้งต้องเรียกพอดีเลยครับ ไปเยี่ยเลี้ยงมาปาดไปกันเลย เดี๋ยวเลยเนาะ
หนักจะลงไหน
โอ้โหมันเป็นสั้นลงเลย
มันเป็นเองอยู่จัน
นั่นแหละ หมวยลอยน้ำคือ
อยู่ตัว
อันไหน
เอาแล้วนะ มาหน่อย
ไม่ว่าเขาปล่อยไว้มันบ่มีกระดูกกระดิกแต่ว่ามันสั่นนั่นนี่
เรียบร้อย มาแล้วครับนะ รู้ด้วยกันครับว่าเป็นปลาอะไร
รุดอีกแล้วคือเฮ้ยมันไม่หนาอย่างมึงนี่รุดแล้วจัน
ฮะ หลุดอีกอะ พลาดอีกแล้วครับผมหลุดไปอีกแล้วตัวที่3นะครับวันนี้ปลาใหญ่ ไปอีกแล้ว
อะไรวะมันเป็น มองน้ำเป็นตะพัก
มันเป็นฝั่งเปล่าครับ มันเป็นฝั่ง
มองเดียวเลยมองนั่นเลย
เสียดายอีกแล้วนะ
ตายแล้วขั้นเดียวเลย
ตัวที่3นะครับ ปลาใหญ่เข้า ไม่อยู่ครับผมครับผม ตัวนี้ก็
ตามต่อไป
เกือบ8 โมงแล้วครับนะ ก็ได้มา4 แต้มครับ ถ่ายไม่ทันครับนะ อยู่ที่กระชัง ก็มาเรื่อยๆครับผม ให้พี่น้องในเบิ้งครับผม ก็บอกไทยเน่บอกลาวเน่เด้อพี่น้องเด้อ ปะปนกันไป
ผมคนอีสานครับ <laughs> กระแสกำลังมาแรงครับ
<laughs> ผมลูกอีสาน 100% ครับผม
กระแสกำลังมาแรง
<laughs> โอเคครับติดตามดูครับผม ก็สูบขึ้นเยอะครับก็สูบ
ของคนอีสานกับกระแสกำลังมาแรงครับ
หมายสวยครับหมายนี้ มันมาติดหญ้าอยู่นิดนึงครับ ปลาขึ้นยาก ต้องลงน้ำครับ ไปแล้วบึ้ม ตามดูครับผม
แม็กนกเติมมีบาดแผล
ครับผมโอเคครับนั่นนะ
แล้วก็เงียบครับ มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปครับ มาเฮ็ดให้หัวใจเต้น
คันนี้ก็มาครับผมนะ ติดต่อกันมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ชุบเอ้ยอยู่ครับผมอยู่
นะจดจดจ้องจ้อง รอว่าจะวัดปลา ติดไม่ติดครับ ที่ว่าเยอะอย่างนี้ไม่เพราะอะไรนะครับ
อย่าล้วน
ข้างหน้ามีหญ้าล้วนๆ เรียบร้อยดี
เรียบร้อยครับ
ความสุขทางใจ
มาแล้วครับมาแล้วครับนะ
มาแล้วมาแล้ว แจ๋ว ท่านซองดูฮีที่พูดไว้ว่าแจ๋ว นี่ไงครับ
มาแล้วผม
แจ๋วครับตัวนี้
มาแล้วนะ
นี่แหละ
แต้มเล็กกำลังไซเล็กครับผม
ถึงจะเล็กแต่ความสุขทางใจครับ
ครับผมเดี๋ยว มานะ
วันหยุดหนุ่มโรงงานครับอย่างเงี้ย
ครับผม
ชายอิสระ
มาแล้วครับนะมาแล้ว ฮะ อยู่ปะอยู่ปะ โอ้หลุดอีกแล้วครับนะ หลุดไปเยอะครับ หมายนี้ อยู่ปะ
คือเบาวะ
ปลาหน่อยเปล่ากำลังหน่อยเปล่า อุปสรรคก็คือหญ้าข้างล่างครับผม
อยู่
เลยไม่ค่อยโอ้อยู่ครับนะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ใสสวยครับใสสวย จานสักครับผมใสสวยกระมังใสสวยครับนะ เยี่ยมแจ๋วครับ
แจ๋วครับนี่ครับ
ติดตามชมกันต่อไปครับผม
คนอีสานครับ
คน
คนลาว
หมานๆครับนะ ไม่ผิดหวัง คนละ4-5 แต้มนะครับ นะในกระชังครับผม ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับผม ช่วงจังหวะมันไม่ได้ครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ ไม่ว่ากันเนาะนะเนาะ พอได้ตัวครับพอได้มันมืออยู่ทริปนี้หมายนี้ หมายสวยๆครับหมายทำ จานโชว์เนี่ย ยกโชว์เนี่ยนี่ครับผมใสสวยครับนะ โอ้เจ๋วเจ๋วครับผม หวานมัน ตอนนี้9 โมงกว่าครับก็เรื่อยๆมาเรื่อยครับกับทีมงานนักล่าสายบุญครับผม ทางลงก็ทุลักทุเลนะ เป็นเลนเป็นตมน้ำเพิ่งลงครับผม น้ำเพิ่งลงลื่นหน่อย ตามดูครับผม ทางนู้น น่าจะเข้าครับเสียง มีอยู่พักหนึ่ง โอเคครับผม
โอ้ไม่ได้มานานแล้วผมหลงไหม
เหรอ
จะมาตัวห้องคือกันเหมือน
เขาหลายซอยเลย
<laughs> ไปเข่าซ้ายเลย
หุ่นเขาทั้งหุ่น
เหรอ ครับผมนะ ตอนนี้กำลัง เตรียมสถานที่ครับ จะลงเบ็ดอีกชุดหนึ่ง พอดีเพื่อนมาครับเลยนะ จานกิจครับผมฉายาลั่นทุ่งอีกเช่นเคยครับผม กำลังเอาหญ้าขึ้นวัชพืชขึ้นครับนะ จะมาลงข้างๆกันแหละเพิ่งมาเมื่อกี้ครับผม จะมาลงด้วยกัน ติดตามดูครับแล้วนะว่าจะหมานแค่ไหนวันนี้ ผมเงียบมาพักหนึ่งแล้วครับ คันเบ็ดของเรายังไม่ทำงานครับนะ ติดตามดูครับผม
คือเบาวิง
ใหม่แล้วครับนะ
คือเบาวิง
มาลุ้นกันว่าจะเป็นปลาอะไรฮะ
เบาวิ่งเลย
ลุ้นกันครับเป็นปลาอะไร ช็อตเด็ดๆอีกแล้วครับผม
ไม่มีดอกจันโอ้
มาแล้วมาแล้วติดอยู่ เห็นไหมครับนะ กระมังครับผม ไซส์กำลังทอดกรอบครับไซส์สวยๆสวยๆนางงามครับ
มาแล้ว
ครับเซียนกิจฉายาลั่นทุ่งกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผม เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
ก่อนจะออกบ้านขออนุญาตก่อนครับ
<laughs> ขออนุญาตเมียก่อน
จัดไป
คนเมียเยอะอย่างเงี้ย
แม่นบ่จาน
ไม่บ่หลายดอก
มากี่หลังครับผมเนี่ย
สี่หลังครับผม
สี่หลัง มันหมานครับผม ตามดูครับ
มันเหมือนมันจะถลายลงเลยนะครับเนี่ย
เหยื่อขั้นเทพจะทำงานหรือเปล่าวันนี้
เด็ดเนี่ย
เคยไปทำสถิติอยู่อ่างเก็บน้ำแล้วครับหมายแตกเลย จนห้ามเข้าครับเซียนกิจครับผมฉายาลั่นทุ่ง ป้าอย่างคือกินแห้งเหรอ กะมังไงบ่ตะเพียน
กำลังไง
เพี้ยนว่ะ
ตะเพียนบ่ ตะเพียนครับแล้วนะ ครับผม
ขอเพิ่มอีก ปลาปม
ฮะ
ปลาปม
ปลาผมบ่
ปลาปมหัวเหม็น
โอ้นี่ครับโอ้สายสวยครับผม เรียกปลาพรมครับ ครับผมโอ้ นั่นนะ
ปลาปมหัวเหม็นหมอ
ดึงแห้งเลยวะ ปลาตัวสนิทเลย
นี่คือปลาเพียเนาะ
เออ
โอ้ใส่สวยครับผมเทียนศักดิ์ทำงานครับผมโชว์หน่อยจาน สุดยอดครับผมแจ๋วเลย
อ้าวยังสู้อยู่
ครับ <laughs> หมานๆครับผมนะ น่าเป็นปลานกเขานะครับนะท่านไหนรู้ก็บอกด้วยครับผมว่าปลานกเขานะ
เออมันก็คือกันเออนกเขา
เรียกไม่เหมือนกัน
นะฮะ
ครับตาแดงๆครับนะ
เนี่ยตัวนี้ตัวดาบเสียเลย
สวยๆครับ เท่าฝ่ามือผมเลย นะครับ ใหญ่ๆครับนะ มันหมานครับหมานมาแล้ว ใครรู้คอมเมนต์มาบอกด้วยครับก็เรียกปลาเลยตาแดงๆครับผมน่าเป็นปลานกเขาแหละ ถ้าไม่ผิดนะครับตาแดงๆครับนั่นแหละ
คือเคยเห็นเขามาน้ำหนักมั้ง
สวยครับผม
มันปลามันต้องมาน้ำน้ำนะอาจารย์
น้ำมันหลายโคตรมัน
<laughs> ติดตามดูกันยาวๆครับผม
ปกติเห็นเขาจะได้เนี่ยไอ้แม่น้ำใหญ่ๆแม่น้ำป้าจี
หมานมาแล้วครับนะ
แถวบ้านเขาอ่ะ
สวยๆเลย
แถวแม่น้ำ ข้างนอกผมก็เอ็น25 ปอนด์นึง
สูตรเหยื่อจ่าศักดิ์
เขานี่เรียบร้อยเลยขาดแค่
บอกสูตรได้ไหมครับ บอกสูตรได้ไหม
ไอสูตรนอนเว้นครับ
สูตรนันเวน
ครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ยบอกได้ไหม
โอ้ลำขนมปังกะทิสด
ครับผม
ลูกยอ
ครับผมลองดูนะสูตรนี้ครับผม ครับผมเซียนกิจมาอีกแล้วครับแต้มที่2ครับผมนะ มันเซียนกิจลั่นทุ่ง สงสัยหมายแตกแล้วครับผมวันนี้ เดี๋ยวตามดูกันยาวๆครับนะได้มา2แต้มแล้วเซียนกิจถ่ายไม่ทันครับผมเมื่อกี้ โอเคครับผมกับบรรยากาศตอนเที่ยงครับ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ปากระบมไปละ
มันมาครับผมมาเรื่อยๆครับ พอได้มันมือครับนะ น้ำก็ลงเรื่อยๆ ลมหนาวมากครับผม บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ทงอยู่ทาครับ มันมามีแตะพูนมันครับนั่นน่ะ
หลอกหมาปลาปะนี่
จังเลยหลอกอย่างแล้วเอาครับจานกิจทำงานแล้วครับผม มาแล้วเซียนกิจครับผม
จานหนักแค่ละจาน
นักบ่ นักหนีป่ะ
โอ้มันหมุนมา
จิบป่ะ มาแล้วครับนะโอ้ มานครับผมโอ้ติดแล้วครับ
อยู่แล้วครับ
หน้ามาเรื่อยครับผม เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้วครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับนะ ทางช่องคนหัวล้านพากิน เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับทีมงานนักล่าสายบุญครับผม ไปนานแล้วครับผม ขันหมานครับผม สุดยอด มาเรื่อยครับผม คนละ4-5 ตัวแล้วครับ ฝากติดตามเลยครับนะ
เขาน้ำไม่ต้อง ถึงตัวนี่ระวังขั้นสุดท้าย
บ่ค่อยเงินว่าเตี๋ยวถ่ายแม่ขั้นใหญ่แม่ง ตอนวัดแม่งอืดไปเดียววัด
วูบลงต่อหน้าต่อตาเนาะ
เออ
ใช่
วัดเบาวิ่งว่าติดเลยเนาะโอ้ยอย่างกว่า ขนาดมันก็กระตุก
กระดิ่งไป เล็กน้อยนี่เนี่ยเข้าหา
ครับผมนะตอนนี้ก็ ค่ำแล้วครับผม
ก็จะได้มืดตึ๊บ
ตอนนี้ก็เริ่มเงียบกันแล้วครับ
จะได้เวลากลับบ้านแล้ว
ปลาใหญ่เข้าไป4 ครั้งไม่ได้สักตัวครับตอนนี้ หลุดครับวัดไม่ติดวันนี้ ไม่รู้เป็นไง
นักล่าสายบุญ
<laughs> เสียดายครับผม
เสียนหรือเปล่าตอนนี้ขาดเสียนเลยปลาใหญ่เลยบ่ได้
ทีมงานหงอยเหงาเลยครับ คลิปนี้ ไม่ได้จับปลาใหญ่ครับจับแต่ปลาเล็ก เดี๋ยวรอดูอีกสักพักครับนั่นนะ
อีกสักพักครับ
ถ้าไม่เข้าก็จะได้กลับบ้านกันครับทริปนี้ สงสัยจะไม่หมานปลาใหญ่ครับ ตามดูครับผม
<laughs>
เอาครับมาแล้ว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  ปลาอะไร
ฉลาม
น่าจะอยู่แล้ว
อืม
มาลุ้นด้วยกันครับว่าปลาอะไรครับผม
งาเด้งาเด้
ปลากระมังว่ะ
ไปหมุนเอาไว้ได้จัน
ไม่ไป
โอ้โห action action ครับดู action ครับโอ้โหโอ้โหปลากระมังครับผม ปลากระมังครับแล้วนะ
หาบ่มาครับ ลูกปลามันปลา
ลูกปลาพันปลาครับผม
ลูกปลาพันปลาได้จ้าเด้อ
โอ้ใหญ่สุดแค่นี้บ่นั่นนะ
ลูกปลาพันปลาจ้า
เก็บเลย
จะดีแนะนำเด้อ
ครับ มาดูผมประกอบการครับนะวันนี้เป็นไงโอ้ นี่ครับผม สวยๆครับกระชังแรก สวยครับผม กระชังสองครับผม สวยๆครับนะ จะตัวเล็กไปหน่อยครับกระชังนี้ มาดูช่างใหญ่ครับผมว่าเป็นไง มาตรฐานเรือช่างนี้ โอ้โหนะ โอ้โหสุดยอดครับผม หมานๆครับผม สุดยอดเลยสมกับ กระชังใหญ่ครับ หมานๆ
ว่าไปซื้อมากองนู้นไปเกี่ยว
ยอดเลย ถือว่าโอเคเลยครับทริปนี้แต่ว่าปลาใหญ่ไม่ได้จับกัน หลุดครับ
ตัวโอ้ย
ก็นะครับว่าแบ่งเอาหนวดเนาะขอแบ่งกับ
หลุดไป4 ครั้งปลาใหญ่
ปัดซ้ายดีจังไห้ไปเป็นถุงปุ๋ยกัน เบ็ด
เสียดายครับผมปลาใหญ่ไม่ได้ชมกันเลย
ไอ้ แบ่งเนาะ
ไม่เป็นไรครับเนาะ โอกาสหน้ายังมีครับผม
ตัว
เดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่
10 20เออ
จะฟ้องว่าขอข่อยดูลายเบนบอก
เบ็ดเกือบ20 หลังครับแล้วนะ <laughs> สำหรับทริปนี้
ฟ้าขอบิดกันเลยโอ้ยปล่อยให้เครื่องกองเลยมาขอดูลายดอก
น้ำมันเพิ่งลงครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่น้ำลงหรือว่าเป็นที่อะไรครับ
ดิ่งเนี่ยดิ่ง
มันก็เข้าดีครับแต่ว่าวัดไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ดวงเบ็ดก็ดวงไม่ใหญ่ เบอร์7เบอร์9
เรียนความเรียน
ก็ถือว่ากำลังดีครับเบอร์นี้ แต่วัดไม่ติด
ไอ้ที่ท่านอยู่
ติดตามดูครับนะ
ว่ามันติดอยู่แต่มันสิบ่ทันเห็นเขาบวน
สงครามยังไม่จบเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหารครับผม
หลายโพดที่
รอดูต่อไป
หลากเขาตั้งแต่
ต่อแล้วครับต่อแล้วคันนี้
ปันมันลูกนี่ ยืนพวงปันอยู่หันยังไงแบบมัวบ่เมียน
ปลาใหญ่ปลาหน่อย
น่าเห็นกระทั่ง
บอกข่อยเบา
เห็นผมกันเนาะ
เอาแม่
เปิดเจ้า